ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะคลิปนี้นะคะ Mommy Tee News มาเคลียร์ข่าวนี้ให้ฟังหลายๆท่านถามมานะคะว่า ในการเยียวยาล่าสุดเนี่ยที่เขาเยียวยาให้กลุ่มประกันสังคมนะคะได้เงินนั่นนู่นนี่นะคะได้เงินเพิ่ม สองพัน แล้วก็ยังได้ชดเชยในส่วนของเงินเดือน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ มันก็มีหลายข่าวกระพือออกมานะคะว่าอ้าวถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเงินก็ต้องหักจากเงินกองทุนประกันสังคมละสิก็เท่ากับเอาเงินตัวเองแหละไม่ใช้เกษียณไปจะได้เงินทุกบาททุกสตางค์หรือเปล่านะคะเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบค่ะ นายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์นะคะผู้ตรวจราชการกรมสำนักงานประกันสังคมนะคะได้เปิดเผยถึงรายละเอียดมาตรการเยียวยาแรงงานและผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการระงับหยุดกิจการชั่วคราวในพื้นที่ หก จังหวัดควบคุมเข้มงวดเป็นพิเศษประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร นครปฐม สมุทรสาคร ปทุมธานี นนทบุรี และสมุทรปราการ เพื่อช่วยบรรเทาวิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ว่าดังนี้นะคะล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติเห็นชอบในหลักการมาตรการเยียวยาแรงงานและผู้ประกอบการในกิจการก่อสร้าง กิจการที่พักแรมและบริการด้านอาหาร กิจการศิลปะความบันเทิง นันทนาการและกิจการด้านบริการอื่นๆ เช่นร้านเสริมความงาม ร้านสปา ซักรีด ร้านซ่อมอุปกรณ์สื่อสาร หรือร้านอิเล็กทรอนิกส์นะคะ มีมากมายหลายร้านเหลือเกิน หรือกิจการตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนดเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนจนถึง ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ซึ่งเบื้องต้นรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณจากเงินกู้จำนวน สี่พัน ล้านบาท และงบประมาณของสำนักงานประกันสังคมอีก สามพันห้าร้อย ล้านบาท ดำเนินการเยียวยาแรงงานที่อยู่ในระบบประกันสังคมตามหลักการของสำนักงานประกันสังคมกรณีปิดหรือให้หยุดกิจการขายเหตุสุดวิสัย ของค่าจ้างที่นำส่งประกันสังคมแต่ไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อเดือนนะคะ นอกจากนี้รัฐบาลจะจ่ายเงินชดเชยกับผู้ประกันตนเพิ่มอีก สองร้อย บาทค่ะส่วนนายจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมจะได้รับเงินเยียวยาจำนวน สามพัน บาทต่อลูกจ้างหนึ่งคนสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คนนะคะส่วนผู้ที่อยู่นอกระบบประกันสังคมในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนหลังจากนี้ ระบบประกันสังคมโดยนายจ้างจะได้รับเงินชดเชยจำนวน สามพัน บาทต่อลูกจ้างหนึ่งคนที่อยู่ในบริษัทแต่จะไม่ได้รับเงินชดเชยร้อยละห้าสิบจากฐานเงินเดือนนะคะขณะที่ผู้ประกอบการร้านอาหารเครื่องดื่มที่ไม่สามารถขึ้นทะเบียนกับสำนักงานประกันสังคมได้เนื่องจากไม่มีลูกจ้างนะคะ สามารถขอรับการช่วยเหลือผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินภายใต้โครงการคนละครึ่งได้ภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนจะได้รับความช่วยเหลือ สามพัน บาท เช่นกันนะคะ อย่างไรก็ตามระหว่างนี้ขอความช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานไม่เคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่พักแคมป์คนงานเพื่อลดความเสี่ยงของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ค่ะซึ่งก็มีการยืนยันมาแล้วนะคะว่างบประมาณในการชดเชยเยียวยาผู้ประกันตนและผู้ประกอบการไม่ส่งผลกระทบต่อกองทุนประกันสังคมแน่นอน คือเอาเงินมาคนละอย่างกันนะคะ เอาเงินมาจากเงินกู้ของรัฐบาลเอง สี่พัน ล้านบาทนะคะ เป็นไงบ้างนะคะ ก็คงสบายใจขึ้นได้แล้วเนาะ เขาไม่ได้เอาเงินเรามาจ่ายเราหรอกนะคะ ขอบคุณนะคะข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเพจสำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ด้วยค่ะ
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ